เนื้อมันจะเปลี่ยนเลยทุกคนมันจะเปลี่ยนเหมือนเอาฝักทองเรยอบังอือบ้านเฮามันจะเป็นเหมือนเนื้อเหมือนหมักซูหรือหมักอีหอย่างอ่ะโบนใจเหมือนหมักมักโตนบางอย่างเนื้อจะกรอบแบบนั้นนะจะแซบแต่ว่าแซบทุกคนมันจะเป็นเส้นเป็นเส้นเนาะแต่ว่ามันจะโ่ได้เปลี่ยนแบบมุนมุนเหมือนเออเหมือนฝักทองบ้านเฮาแต่ว่าแซบครั้งแรกนะที่เอาไม่เห็นกลิ่นแบบนี้จต่กะเดี๋ยวต้องมีครั้งต่อไปว่าแซบไปเลยเนาะ เขาคัวน้ากันอีกเส้นเคย้อทุกคนเมื่อน,นี้หันจะพาไม่เฮ็ดแกงออมกระดูกหมูเนาะซึ่งเป็นกระดูกข้างหมูกระดูกอ่อนแบบนี้เขาจะมาแกงใส่มักอื้อหรือว่าหมักฟักทองเนาะซึ่งว่าจะมีะวิธีการเฮ็ดแนวใดเขาไปเบิ้งน้ากันอย่างในคลิปเลยเนาะแต่ว่าส่วนประกอบต่างๆนั้นก็ได้ขึ้นให้เบิ้งดังหน้าจอแล้วเนาะอันนี้อันแรกก็คือ,อขั้นตอนแรกเขาจะเอาน้ำมันพืชเนี่ยแหละเนาะบพว่าจะเป็นน้ำมันพืชน,น้ำมันหมูอย่างก็ได้คือการเขาจะเอามา เจียวมาคั่วเกี่ยวกับมาคั่วเซกับตัวนี้จะมีคาตะไคร้แล้วก็กระเทียมนาออย่างที่เห็นในคลิปเลยที่ว่าเราจะมาบดให้แบบพอยำๆแล้วแบบนี้เขาจะเอามาคั่วเซกับน้ำมันให้หอมก่อนที่ว่าเขาจะ,าะกระดูกข้างลงไปผัดเนาะตัวนี้เนาะ ที่เห็นนี่ก็จะเป็นพริกแห้งขัวเนาะเพื่อเพิ่มซีซันแล้วก็เพื่อเพิ่มรสซตาให้อะ่ะต้องออกเพชดหน่อยๆน,ยนึงเนาะแกงออมมันถึงจะแซ่บน,นะทุกคนอันนี้ก็แล้วแต่ความมักเนาะถ้าพว้ใดบ่มักเป็นพริกแห้งก็ใส่พริกสดก็ได้เนาะแต่ว่าสําหรับตัวเองกันมักใส่พริกแห้งเพราะมันจะหอมเนาะอันนี้การหลังจากที่เาราขัวให้หอมแบบนี้แล้วเขาถึงจะมาตามด้วยกระดูกหมูเนะาะจังไส้เป็น กระดูกข้างเนาะที่ว่าเขาจะมาใช้เห็ดมอนี่กันก็ที่ว่าเขาตัดเป็นตอนไปแล้วเนาะตอนกะตอนน้อยตอนใหญ่นี่แล้วทุกคนมักเนาะแต่ส่วนหก็ทบให้เป็นตน้นพอดีแห,หละกินง่ายนะทุกคนเนาะลงมาพัดแบบนี้การพัดเขาก็จะพัดไปเรื่อยแบบหอกระดูกหมูของเขาหันเอิญว่าเนะี่ยแบบแบบแห้งๆแหมๆก็นเนาะให้พอแบบซุกมันๆก่อนตัวนี้เขาก็จะปิดฝาไปน้ำ เพราะว่าการใช้ต่อไฟฟ้านะกาจะไฟมันจะบ้ได้แห้งเหมือนเตาฟูบ้านเฮาเนาะกับค่อนข้างใช้เวลาหนึ่งตัวนี้กะที่เห็นลงไปนี่ก็จะเป็นผงลดอเอาอาเมี๋ยวผงอุมามีเนาะหรือว่าเป็นนัวแล้วกัน,น้ำตาลน้อยหนึ่งเดือที่ใส่เพราะว่าที่จริงเงนถ้าพวเดีบ่มักน้ำตาลในโบไซก็ได้นะโบเป็นอย่างแต่่าตัวใส่ในหนึ่งแล้วก็จะมีผงปุง,งดลดหรือว่าลดดีเนาะแล้วก็จะมีอ ซีอิ๊วฝาเขียวแบบนี้แล้วก็จะมีน้ำมันหอยเนาะที่ว่าใส่เนาะจัง่ว่าตัวนี้เห่นนะปริมาณกับจะบ่ได้บอกแนนนเลยว่าต้องเท่าไหร่เท่าไหรเนาะนี่ให้กะเอาแล้วก็ปรุงเอาตามรสชาติที่ว่าห้องมาักเลยเด้อทุกคนอันนี้ก็ยังที่เห็นเลยเนาะพอคั่วไปสิ้นหมูเขาเริ่มแห้งแบบนี้แล้วแห้งๆแบบนี้ก็ถือว่า ใส่ได้นอ้อถงมาตามโดยน้ำสะอาดน้ำสะอาดก็จะใส่อยู่อ่าที่เห็นเป็นแก้วน,น้อยจอกนนโตัวเป็นจอกตวงแบบมีก็หาร100มลใส่ไปสองจอกก็พอดีอ่าหนึ่งพันมลพอดีเลยเนาะตัวนี้นาะได้แบบนี้แล้วเาก็จะปิดฝาแล้วก็ต้มไปเด้อทุกคนเด้อในขั้นตอนนี้ก็ต้มไปจนกว่ากระดูกหมูของเขาจะสุกเท่านั้น ในระหว่างนี่กะได้เที่ยวปิดทเที่ยวเปิดเด้เนาะต้องได้ปิดได้เปิดได้เบิงได้ค้นไปนำด้อยทุกคนเด้อเพราะว่ามันใส่ว่าเออยันยันมันจะไหม่หมอจะติดหมอนเนาะก็ต้องได้ต้มแล้วต้องได้เปิดได้คน้นเบิงไปนำด้อยทุกคน ตัวนี้หลังจากที่ว่าต้มไปจนน้ำกระแหงหน่อยหนึ่งแล้วแล้วก็หมูเนาะวันสุกแล้วเนาะทุกคนเนาะกระดูกหมูต้องสุกต้องเปื่อยก่อนเด้อแล้วก็ถึงมะไซเอ่อเอือหรือว่าฟักทองเนาะสังว่าเอือที่ใส่มื้อนี้หั่นน่ะเอ่อ่แน่อเจก็จะเอิ้นพันนี่อยังเนาะก็เป็นครั้งแรกคือกันที่ว่าลองซื้อมาใส่กินเนาะก็มันจะเป็นเส้น,สนๆมันจะบ่เปลี่ยนเหมือนเอือบ้านเฮาเลยทุกคนแล้วก็ที่เห็นเขียวๆนี่ก็คือใบขี้หูดเนาะหรือว่าใบมะกรูดนั่นแหละเนาะเอ่อเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติให้ก ได้ทุกคนเพราะว่า,าฟักทองรุ่นนี้นะค่อนข้างที่ว่าจะแข็งเนาะเปลือกด้านนอกคนจะแข็งแข็งเลยก็คือต้องได้ต้มประมาณสันนาทีเลยแต่ว่า,าเวลากลิ่นมานแทๆ้ๆแล้วมันจะไม่ได้เปลี่ยนเหมือนฟักทองหรือว่ามังือ,อบ้านเขานะจะเป็นเนื้อแบบกรุบกรอบเหมือนเหมือนมักตตนหรือว่ามักซูบ้านเฮานั่นนะทุกคนอันนี้ก็บอกบอถึกเลยเนาะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ซื้อมากินคือกัน เดี๋ยวจะบี้ให้เบิ้งเลยเนาะจะว่าเนื้อจะเป็นโน้ตใดเนาะทุกคนเนาะลองให้สังเกตบางในนี้เนะาะเห็นบอเนื้อเพิ่นจะเป็นแบบเป็นเส้นแบบนี้นะจะบบเล่แบบเป็นเปลี่ยนเนื้อเปลี่ยนไปเลยบบเมนนะจะเป็นเส้นๆแบบนี้แซบได้ล่ะแซบแต่ว่าที่เคยเห็นกับเจ้าเฮ็ดกินผ่านมาค่ะเจ้าจะเอาไปอบหรือว่าไปเบคในเตาเนาะแต่ว่าอันนี้เฮามาอาด e p t ใส่ในกับเมนูอาหารที่ว่าเฮาอยากกินแบบนี้เนาะหลังจากที่ว่า อมะอื้อเ้าสุกแล้วสิก็คือหอย้วยต้นหอมซอยก็มีหอมป้อมหอมบัวเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็พอแต่คุกเข้าให้หอมหอมันยุบตัวหน่อยนึงก็ถือว่าใสได้แล้วเด้อขั้นตอนนี้เนาะสามารถปิดไฟได้เลยแล้วก็น้ำก็จะบ่ได้ให้แบบ มีน้ำลายเนาะให้แหงๆหน่อยนึงแบบนี้พอพอดีกิ่นกับเจ้าหรือว่าเข้าสวยนะครับพองเลยว่าแซบ่บเลยทุกคนถ้าว่าพว้ใดที่เคยกินอยู่แล้วหรือว่ายังบ่เคยกินกน็ลองเอาเมนูนี้ไปเฮ็ดบิ่งเนาะครับประกันเลยว่าแซบ่บีอลีเนาะสาหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบใจทุกๆการทับซ้มลายๆเนาะแต่ว่าอย่าลืมทุกคนขอคนละนึงกาลังใจกด subscribe ให้เจ้าของช่องเลยเนาะแล้วก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหนะ้า